สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลัง แพ็คน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนแบบสุกนะคะ ผัดสุกแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่า ยอดจองของน้ำพริกปลาร้าสับแบบสุกล็อตเนี้ยยอดจองเต็มหมดแล้ว <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ก็แต่ว่าเราก็เปิดรับ ยอดจองของ ออเดอร์ล็อตหน้านะคะ เราเปิดรับเลย ตอนนี้ใครสนใจก็สั่งกันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ ขออนุญาต ปักหมุดไว้ให้ทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะใครที่จะสั่งนะคะ สั่งมาได้เลยนะ สวัสดีค่ะ ปักไว้แล้วนะ โอเค ขออนุญาตนะคะ ใครที่สนใจสั่งน้ำพริกปลาร้าสับนะคะ สั่งมาได้เลยนะคะ ตอนนี้เรากำลัง แพ็คน้ำพริกปลาร้าสับแบบสุกนะคะ ให้กับลูกค้านะคะที่ จองออเดอร์ไว้นะคะ สำหรับล็อตนี้นะคะ น้ำพริกปลาร้าสับแบบสุก ยอดจองเต็มหมดแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าเราเปิดรับออเดอร์ในล็อตหน้าเลยนะคะ สั่งกันมาได้เลยนะคะ จองได้เลยทั้งแบบสุกและแบบดิบนะคะ น้ำพริกปลาร้าสับของเรา อร่อยมากนะคะ ลูกค้า คลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะ เราบรรจุภัณฑ์อย่างดีนะคะ ลูกค้านี่ เปิดเป็นเหมือนแบบเปิดฝากระป๋องดังตึ้งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาอีกทีหนึ่งนะคะ
ดัง
ก็สั่งกันมาเลย
ตึ้ง
<laughs> อันนี้คือแบบสุกนี้เราเพิ่งเปิดรับล็อตแรกนะคะ เนี่ยวันนี้รับจองออเดอร์จะเป็นล็อตที่2แล้ว เราจะส่งอีกทีน่าจะประมาณ วันที่10กว่าๆนี่แหละ ไม่รู้กว่าเท่าไหร่ แต่เอางี้คือแบบทำเสร็จตอนไหนจะส่งให้ทันทีอ่ะ อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะคะ อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ เดี๋ยวดูคิวก่อน อาจจะเป็น นี่แหละ ช่วงเนี้ย พรุ่งนี้มันลืนอะไรดูอีกทีหนึ่งนะ แต่สั่งกันมาได้เลยนะคะสำหรับน้ำพริกปลาร้าสับนะคะ ทั้งแบบสุกแล้วก็แบบดิบนะคะ มีทั้งสองอย่างเลย มันนัวคนละแบบ แบบสุกก็อร่อยแบบมั่นใจสุกแล้วอะไรอย่างเงี้ย แบบดิบก็นัว โอ้โห แบบ กินแบบว่าคลุกข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าจิ้มข้าวเหนียว กินกับผักสดนะคะ เชื่อว่าลูกค้า 99% หลังจากซื้อไปชิมแล้วติดใจแน่นอนนะคะ
แล้วแบบผัดนี่หอมมากยอมเลยหอมมาก
หอมมาก แบบผัดคือแบบสุดๆอ่ะ มันหอมมากค่ะทุกคน นี่ให้ดู หอมมาก หอมแบบ หอมสุดๆอ่ะ อร่อยมากนะคะ บอกเลยว่าอร่อยจริงจังมาก นี่ สั่งกันมาได้เลยนะจ๊ะ LINE แอดปักหมุดไว้แล้วเด้อ
ปักแล้ว
LINE แอดปักหมุดไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินทยอยตอบนะ
โอ้ 1.2K
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้แพ็คน้ำพริกปลาร้าสับขายนะคะ
ป้า
น้ำพริกปลาร้าสับของเราตอนนี้ มีทั้งแบบสุกแล้วก็แบบดิบนะคะ แบบดิบเนี่ยกระปุกละ200 บาทนะคะ กระปุกใหญ่มากนะคะ นี่ใหญ่เท่าหน้าเลย กระปุกละ200 บาทสำหรับแบบสุกจะกระปุกละ220 บาทนะคะ บวกค่าแก๊สกับค่าผัดไปนิดนึง นะ สั่งได้เลยนะคะ LINE แอดแตน55นะคะ บรรจุภัณฑ์อย่างดีนะคะ ลูกค้า แล้วก็ปิดฝาอีกรอบหนึ่งด้วยนะ นี่ สั่งกันมาเลย สะอาด สะดวก ปลอดภัยหายห่วงที่สำคัญมากกว่านั้นคืออร่อยมาก โคตรอร่อย บอกเลย
เดี๋ยวต้องจัดกันแล้วนะเนี่ยแบบผัดเนี่ยเนาะ
อร่อยจังหู
จังงู
พี่จัดไปแล้วหนึ่งกระปุกวันนี้
นี่
ท้องจะแตกแล้วเนี่ย ทักทายทุกคนเลยนะคะ สั่งกันมาเลยค่ะ สั่งกันมารัวๆเลย น้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะ น้ำพริกที่อร่อยที่สุดในโลกอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ต้องบอกเลยอร่อยที่สุดในโลกจริงๆพูดเรื่องจริง
นี่แบบสุกหอมมากเลยอ่ะ
ไม่ได้อิงนิยาย หอมสิ หอมแล้วก็อร่อยด้วย
โหหิวข้าวเลยอ่ะ
หวานๆนะ ขนาดเป็นคนไม่ค่อยอะไรกับปลาร้านะ ตอนนี้กินทั้งสุกทั้งดิบ โอ้โหนางแบบฟาด
เดี๋ยวจัดเลยดีกว่า
<laughs> นางฟาดไม่ยั้งเลยค่ะเดี๋ยวนี้
อุ้ยหอมมากหอมจริงอ่ะ
เมื่อก่อนนะ โอ้โหเรียกกินยังไงก็ไม่กินเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ต้องเรียกเลยนะ
นางแย่งเองจ้ะ ผัดสุกหอมมากนะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ 1.3K นะ
จริงเหรอ
สวัสดีค่ะ สั่งกันมาได้เลยนะคะ น้ำพริกปลาร้าสับของล็อตนี้เนี่ยเราส่งกันวันที่ 8 นะคะ แล้วก็ ปลาร้าสับแบบดิบตอนนี้ยังมีเหลืออยู่แต่แบบสุกเนี่ยยอดจองเต็มแล้วยอดจองแต่ว่าเราจะเปิดรับออเดอร์ยอดจองล็อตหน้าเลยนะคะน่าจะส่งประมาณวันที่10กว่าๆหรือไม่แน่พรุ่งนี้มะรืนว่างก็อาจจะทำเลยนะคะทำเสร็จปุ๊บก็อาจจะส่งปั๊บเลยเพราะฉะนั้นทำเสร็จปุ๊บส่งปั๊บแน่นอนลูกค้าสามารถสั่งจองมาก่อนเลยเพราะว่าเราทำตามออเดอร์เท่านั้นนะคะเราไม่มีทำเกินนะคะ เราทำตามเท่าที่ลูกค้าสั่งเท่านั้นนะคะเราจะไม่ทำทิ้งไว้
ขอยืมเครื่องพี่แทนหน่อย
นะคะอยู่นี่ อ่ะ เราจะทำตามออเดอร์ที่สั่งเท่านั้นนะจ๊ะ
โอ้ย
แล้ว ปลาร้าสับของเรานะคะเราใช้ปลากระดี่ล้วนนะคะเราไม่ใช้ปลาอื่นผสมนะคะ ปลากระดี่ล้วนเท่านั้นนะคะเราใช้ปลากระดี่ที่มีคุณภาพนะคะ
หอมมากหอมมากเวอร์
หอมมากถึงเครื่องถึงพริกถึงขิงแน่นอนนะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะคะแพ็กเกจดีเวอร์ ดีจริงดีจัง ทักทายทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ
น้ำลายไหลเลย
น้ำลายไหลเลยสั่งเลยค่ะ ขอกำลังใจให้กับแม่ค้าคนขยันหน่อยเร็วขอกำลังใจยังไงอย่าส่งใจอย่างเดียวสั่งซื้อด้วยจ้ะ แอดไลน์แอดมาเลยจ้ะ สั่งซื้อด้วย
โอ้โห 1.4แล้วจ้า
สวัสดีนะคะ 1.4K นะคะทุกคน
เก่งทั้งหัวใจและร่างกายเลย
ขอบคุณมากค่ะขอกำลังใจด้วยการสั่งซื้อด้วยนะ
อู้
เอาแบบว่า สั่งซื้อมาทุกแบบเลยมีแบบไหนบ้างสินค้าร้านบองแตนสินค้าร้านบองแตนตอนนี้มีตั้งหลายอย่างนะคะมีน้ำพริกปลาร้าสับแบบสุกมีน้ำพริกปลาร้าสับแบบดิบมี น้ำปลาร้าตำส้มตำหรือว่าทำแกงมีน้ำปลาร้าสำหรับยำนะคะแล้วก็มีปลากระดี่ล้วนขายด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปลาร้าปลากระดี่ล้วนประเภทเดียวกับที่แตนทำน้ำพริกเนี่ยใครอยากได้เอาไปไว้ต้มยำทำแกงเผื่อลองไปทำน้ำพริกดูซิจะแค่อร่อยสู้ตั๊กแตนทำไหมลองไปทำดูได้อันนั้นขายกระปุกละ89 บาทนะคะ ปลากระดี่ล้วนนะอันนั้นปลาร้าปลากระดี่ล้วนนะคะที่แบบเป็นปลาร้าเปล่าๆเลยกระปุกละ89 บาทส่วนน้ำพริกนะคะน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนแบบดิบเนี่ยจะกระปุกละ200 บาทถ้าเกิดแบบสุกเนี่ยกระปุกละ220 บาทนะจ๊ะลูกค้าสั่งกันมาได้เลยนะคะ
ฝั่งอ๋อฝั่งนู้น
สั่งกันมาได้เลย แล้วก็น้ำปลาร้านะคะมีทั้งแบบตำแล้วก็แบบยำแบบตำที่สามารถใส่แกงได้ด้วยนะปลาร้านี่ขวดละ99 บาท นะคะ บอกเลยว่า99 บาทนี่คุ้มมากถามว่าทำไมถึงคุ้มอย่างแบบยำเนี่ยลูกค้าสมมติเอาไปยำขนมจีนหรือว่ายำผลไม้ยำอะไรต่างๆลูกค้าไม่ต้องใส่ชูรส ไม่ต้องใส่ผงชูรสไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่น้ำปลา ยำนะ ลูกค้าไม่ต้องใส่เลยใส่แค่บีบพริกมะนาวจบเลยกลายเป็นยำแสนอร่อยนะคะอันนี้ ปลาร้าปลากระดีล้วนนะคะนี่กระปุกละ89 บาทนะคะอันนี้ปลากระดีล้วนหวานๆชูหน่อย ฝาก็จะเป็นแบบเดียวกันนะคะซีลแบบนี้นะคะให้กับลูกค้านะคะ เราจะไม่ใส่เต็มมากเพราะว่าถ้าเต็มมากเดี๋ยวมันจะระเบิดนะคะเพราะว่าด้วยความเป็นปลาร้าเนี่ยมันจะอัดแน่นอยู่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวโชว์น้ำปลาร้าต้มสุกหน่อยมีสองรุ่น
อ่ะอันนี้ก่อน
ให้ดูฝาด้วยนะคะมีสองรุ่นอ่ะเทียบสองรุ่นพร้อมกันเลย
ฝาดำก่อน
ให้ดูถอยระยะมาอีกนิดนึงให้ดูสองรุ่น แบบฝาดำนะคะอันนี้แบบยำที่บอกว่าไม่ต้องใส่ชูรสไม่ต้องใส่น้ำตาลน้ำปลาเลยนะคะอันนี้แบบยำสำหรับยำโดยตรงตำกระท้อนยำผลไม้หรือยำขนมจีนนะคุณไม่ต้องใส่อะไรบีบแค่พริกมะนาวจบกลายเป็นยำอร่อยเลยขวดละ99 บาทแล้วก็ขวดฝาสีทองเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกแบบตำหรือทำแกงนะคะนี่ทำแตนทำขนมจีนก็ใช้ขวดนี้เลยโคตรอร่อยนะคะโคตรอร่อยย้ำว่าโคตรอร่อยขวดละ99 บาทคุ้มมากแล้วก็น้ำพริกปลาร้าสับนะคะมีทั้งแบบสุกแล้วก็แบบดิบนะคะแบบดิบเนี่ยกระปุกละ200 บาทนะคะ แบบสุกกระปุกละ220นะจ๊ะลูกค้าสั่งกันมาได้เลย แอดไลน์กันมารัวๆเลยจ้ะ ไลน์แอดปักหมุดไว้แล้วนะคะลูกค้า ไลน์แอดปักหมุดไว้แล้วนะ สั่งกันมาเลยนะคะ ทักทายทุกคนเลย
จะ 1.5K แล้วจ้า
สวัสดีทุกคนค่ะ สั่งกันมาได้เลยนะคะ
คุณรินถามว่าซีนเองเลยเหรอคะพี่แตน
ซีนเองทุกวันค่ะซีนเองทุกครั้งที่ทำค่ะทำเองทุกขั้นตอนค่ะลูกค้า ต้องบอกเลยว่ามั่นใจได้เลยในความอร่อยนะคะ สะอาดอร่อยปลอดภัยแน่นอนหายห่วง
โอ้1.5แล้วค่ะ
คือมันอร่อยคนละแบบนะน้ำพริกปลาร้าสับทั้งแบบดิบและแบบสุกเนี่ยอร่อยคนละแบบนะคะบอกเลย
จริง
มันแบบ ให้ดีต้องสั่งไปลองทั้งสองแบบแต่ล็อตนี้เนี่ยแบบสุกเนี่ยยอดจองเต็มหมดแล้วคราวนี้ก็คือรอล็อตหน้าอย่างเดียวนะคะรอล็อตหน้าอย่างเดียวเลย ล็อตหน้าเนี่ยตอนนี้เราเปิดรับออเดอร์แล้วก็คือสั่งจองกันมาได้เลยอย่าไปจองใกล้ๆวันเพราะว่ามันเต็มนะคะ
ๆใช่เพราะเรารับล่วงหน้า
ใช่ก็คือต้องจองวันนี้ตอนนี้จองเลยค่ะ เพราะว่าเราทำตามออเดอร์เท่านั้นเราไม่ทำเผื่อเหลือนะคะลูกค้า
สั่งไปแล้วจ้าแบบสุกรอรอ
อย่างล็อตนี้เนี่ยน้ำพริกปลาร้าสับก็แบบสุกหมดแล้วเหลือแต่แบบดิบนะคะ แบบดิบก็เหลือตอนนี้น่าจะ ประมาณ100เนาะเกือบเกือบ 100อ่ะ
ค่ะ
ประมาณเกือบเกือบ100ปุกนะคะที่ยังได้อยู่นะคะ ลูกค้าสั่งกันมาเลยนะคะ อร่อยมากแล้วจะบอกว่าโอ้โหเสียดายจังทำไมสั่งซื้อมาปุกเดียวแห
เอาสูตรมาจากไหนคะพี่แตน
สูตรเนี่ยก็คือจริงๆมันก็มาแต่ดั้งเดิมแล้วแล้วเราก็มา adapt เป็นความเป็นตัวเรารสชาติที่เรากิน บอกเลยว่าไม่อร่อยให้หยิกหอยหวานเลยนะคะ
อุ้ยย่า
บอกเลย
ขออันนึงค่ะเดี๋ยวจะหมุนให้ดูใกล้ๆหน่อยแบบดิบ
แบบนี่
นี่แบบสุก
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
พี่แตนขายเลย
นะฮะ หอมมากอร่อยมากคลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะบอกเลยแบบ คุณกินแล้วคุณจะลืมไปเลยลืมลูกลืมผัวไปเลยว่าเอาลูกผัวฉันกินข้าวหรือยังบอกตัวเองนั่งกินข้าวหมดหม้อ นี่แหละที่อวบอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะเจริญอาหารเนี่ยกินข้าวอร่อยทุกมื้อก็อย่างเงี้ยแหละ
สวัสดีค่ะ
นี่ ใส่น้อยจังใส่อีกอันนี้ มันน้อยไป
รอปลาร้าปลากระดี่มาตำโอเคค่ะนี่เลย
สั่งได้เลยค่ะผลิตภัณฑ์ของบองแตนเรามีหลายอย่างมากเลยนะคะ ตอนนี้สั่งได้ทั้งน้ำพริกปลาร้าสับแบบดิบน้ำพริกปลาร้าสับแบบสุกนะคะผัดสุกหรือว่าน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสนะคะมีแบบตำแล้วก็แบบยำนะจ๊ะ มันกระเด็นเอง คือเป็นแบบนี้
เดี๋ยวปล่อยเครื่องไว้ก่อนนิดนึง
ปล่อยเครื่องแป๊บนึงเนาะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ฝากเข้ากดติดตามด้วยนะคะทุกคนฝากเพจบองแตนด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ สวัสดีจากคุณแตนค่าส่งเท่าไหร่ค่าส่งเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับว่าสั่งอะไรบ้างนะคะเพราะว่าเราต้องดูตามขนาดกล่องนะคะลูกค้า
ใช
add ไลน์มาถามเลยค่ะ
่
add ไลน์มาถามเลย
ส่งแบบเคอรี่จ้าเดี๋ยวเราจะเคาะให้นะว่าสั่งหนึ่งกระปุกราคาเท่าไหร่หรือว่าเอาน้ำด้วยหรือว่าเอาอะไรด้วยมันจะรวมกันได้
ใช่ ของเรา ส่งแบบเคอรี่นะจ๊ะ
เนี่ยอย่างเอารวมกัน4อย่างเราก็ส่งนะคะเนี่ยแบบนี้แล้วก็ปลาร้าสับนี่ค่ะ ส่งนะจ๊ะส่งนะจ๊ะ นี่เลยน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตนฟ้าสีทองฟ้าสีทอง
สีทองนะสำหรับตำนะคะ ส่วนฝาสีดำสำหรับยำนะจ๊ะพี่จ๋า
นี่จ้ะพี่จ๋าแบบยำจ้า ให้ดูกันใกล้ๆเนื้อใกล้ๆนี่นะคะเป็นขวดอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นปลาร้าปลากระดี่ล้วนนะคะปลากระดี่ล้วนนะคะเราซีนอย่างดีนะคะ
ซีน
เราใช้เครื่องอย่างดีเลยนี่ค่ะไม่หกนะคะนี่ ต้องแนะนำสินค้าตัวใหม่เลยอันนี้คนที่อยู่เป็นคอนโดหรือว่าเป็นหอพักหรือเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะหรือว่าเป็น
อยู่บ้านก็ได้คือเอาง่ายๆผู้หญิงยุคใหม่เนี่ยก่อนจะไปทำงานน่ะถ้าเป็นแตนน่ะแตนไม่ไปแตนไม่ซื้อปลาร้าแบบถุงมาแล้วมาแกะแล้วเพื่อใส่กล่องเองให้มันมือเหม็นแล้วก่อนไปทำงานก็ต้องแบบโอ้วุ่นวายนึกออกปะยุคให่ม่ปุ๊บสั่งงี้ปุ๊บอ่ะ
เรา ใช
เอาเข้าครัวเลย
แกะแป๊บเดียว เราทำสินค้าตัวนี้มาตอบโจทย์นะคะปลาร้ากระปุก 2020 นะคะนี่เป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนเปิดฝาปุ๊บสามารถเอาที่คีบแบบง่ายๆเลยไม่เลอะมือไม่เปรอะเปื้อนแน่นอนนะคะเนี่ยเราเรียกว่าเราก็ต้องพัฒนาไปตามยุคทันสมัยนะคะหรือว่าไง
พี่นิดบอกว่าปลาร้ายิ่งเข้มข้นมากเลยจ้ะเนี่ยขอบคุณมากเลยนะคะ
โอ้ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยยังไงก็สั่งซื้อกันมานะคะเนี่ยตัวอย่างนะคะน้ำพริกปลาร้าสับแบบสุดยอดมากนะคะ
โหต้องจิ้มกับข้าวแล้วนะเนี่ย
หิวอ่ะหิวแล้วเนี่ยหิวแล้วหิวแล้ว อ่ะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่แบบเข้ามาชมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณทุกคนที่แชร์แล้วที่สำคัญมากที่สุดเลยขอบคุณทุกคนที่สั่งซื้อนะคะจากใจจริงนะคะของแม่ค้าตัวเล็กๆผอมพี่เอล <laughs> ผอมพี่เอล ก็ กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือการสั่งซื้อนะคะสั่งมาเลยสินค้าของเรามีหลายชนิดนะคะยังไงก็สั่งกันมาได้น้ำพริกปลาร้าสับแบบ ดิบกระปุกละ200น้ำพริกปลาร้าสับแบบสุกแบบผัดนะคะกระปุกละ220น้ำปลาร้าขวดละ99บาทมี2แบบแบบยำและแบบตำแบบยำไม่ต้องใส่ชูรสไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่น้ำปลาอร่อยเลยบีบแค่มะนาวพริกใส่จบ อร่อยแบบตำแบบแกงก็อร่อยแล้วก็ปลาร้าปลากระดี่ล้วนใครที่ต้องการวัดฝีมือกับตั๊กแตนลองเอาไปทำดูปลาร้าปลากระดี่ล้วนจะได้รู้ว่าอะ ทำน้ำพริกออกมาแล้วเหมือนตั๊กแตนทำไหมนี่ใช้ปลาชนิดเดียวกันเลยยี่ห้อเดียวกันปลากระดี่ล้วนนะจ๊ะเอาลองไปทำดูจะได้รู้ว่าเอามันอร่อยง่ายหรือยากนะคะอ่ะลองทำกันดูนะคะโอเคลูกค้าวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยแอดไลน์กันมารัวๆเลยแอดไลน์ให้ไลน์พังเลยนะจ๊ะเดี๋ยวรอตอบนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ